สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะขอให้ทุกๆท่านที่เข้ากดเข้ามารับฟังและรับชมตรงนี้ช่วยกดคลิกตามลูกศรชี้ตรงนี้ให้หน่อยนะครับคำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ให้ทุกคนที่เปิดคลิปวิดีโอนี้เข้ามาฟังนี้ ให้กดคำว่าอ่านข่าวที่นี่ตามที่ลูกศรชี้เลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะอ่านข่าวให้ฟังนะครับ แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องเปิดบทความตรงนี้ที่ผมสรุปให้นะครับคำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ เปิดไปฟังผมพูดไปนะครับ ผมจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ จะได้ไม่มีข้อมูลผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้มันอาจจะ ยาวนะครับ ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ ใครที่ต้องการรับฟังแบบ อ่านเองนะครับ แบบสรุป รวดเร็วก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้นะครับคำว่าอ่านข่าวที่นี่ แต่ถ้าใครสงสัยกลัวไม่เข้าใจ ก็เปิดเอกสารตรงนี้นะเขาเรียกว่าเอกสารนะครับ ก็ พร้อมกับรับฟังผมไปพูดพูดไปได้นะครับสำหรับผู้สูงวัยผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะครับ ก็จะได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนรวมเป็น เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยว จะใช้สิทธิ์ไม่ตรงสิทธิ์นะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางตรงนี้นะ มีเงื่อนไขนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับคำว่าอ่านข่าวที่นี่ตามลูกศรชี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารับฟังกันไปพร้อมๆกันนะครับ กับการเปิด นะครับ ครับผมก็ หลายคนถ้าได้ กดคลิกเข้าไปอ่านที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่ตามที่ลูกศรชี้ที่ผมบอกไปนะ ก็จะ เข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ผมก็จะมา พูดให้ฟังตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือ สำหรับ โครงการเราชนะนะครับคลังเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่ากลุ่มเปราะบางนะครับ ก็คือสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ ตรงเนี้ยนะ ลงทะเบียนรับ สามพันห้าร้อย บาทได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับ รับสิทธิ์สองเด้งเลยนะครับสำหรับเงินเยียวยารอบนี้นะครับ ก็คือ คลังออกมา ยืนยันแล้วนะครับ ได้แน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับสำหรับ ผู้สูงวัยผู้สูงอายุผู้พิการนะครับผม สำหรับ ความคืบหน้านะครับ ล่าสุดมาตรการเราชนะนะครับ รัฐบาลเนี่ยได้มีเป้าหมายเพื่อบรรเทาผู้ที่รับผลกระทบจากโควิดรอบสองเนี่ยนะและรอบใหม่นะครับสำหรับ เงินเยียวยาโควิดรอบสองนะครับ ด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับคนละ สามพันห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือนนะ รวมทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ เจ็ดพัน บาทนะครับ ที่กระทรวงการคลังจะเสนอให้ที่ประชุมของครม.จะพิจารณาในวันที่ สิบเก้า มกราคม นะครับ ก็คือ เมื่อ สอง วันที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีมติ ออกมาแล้วนะครับ เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับ ได้รับแน่นอนนะครับสำหรับ ผู้สูงอายุผู้สูงวัยผู้พิการนะครับ รอลงทะเบียนรับเงิน สามพันห้าร้อย บาทจำนวน สอง เดือนเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับผม รอรับได้เลย รอลงทะเบียนได้เลยนะครับ สำหรับเบื้องต้นนะ กระทรวงการคลังเนี่ยเห็นว่าผู้สูงอายุนะครับ และผู้พิการนะครับ ที่ต้องได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทตรงเนี้ย จากมาตรการเราชนะนะครับ จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับ ตรงนี้สำคัญมากอย่าลืมนะครับผม ใครที่มีลูกมีหลานให้ทำไม่เป็นนะครับ ก็ให้เขาทำให้นะครับผม ต่อมานะครับ กลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนจะต้องมี เอ่อ ขอไปครับ กลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนจะต้องไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามดังนี้นะครับ ก็คืออายุไม่ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ อดนะครับ กลุ่มข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ อดนะครับ กลุ่มผู้มีรายได้สูง อดนะครับ เงินรายได้ต่อปีประมาณ สามแสน บาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีเงินฝากในบัญชีธนาคารเกิน ห้าแสน บาทนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ แรงงานที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ตรงนี้ก็อดนะครับ สี่ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ใครตรงใครทำอยู่ตรงนี้คือไม่ได้แน่นอนนะครับ สามพันห้าร้อย บาท สองเดือนรวมเป็น เจ็ดพัน อดนะครับผม แล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่ากลุ่มเปราะบางที่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ จะไม่ถูกตัดสิทธิ์เงินช่วยเหลือที่ได้รับความช่วยเหลืออยู่เดิมนะครับ เพราะเป็นคนละวัตถุประสงค์นะครับ ก็คือสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยยังคงได้รับเงินช่วยเหลืออยู่นะครับ ก็คือเบี้ยยังชีพนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน หกร้อย บาทจนถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ คนพิการก็เหมือนกันนะครับ ยังได้รับเงินช่วยเหลือเบี้ยเบี้ยเลี้ยงความพิการอยู่ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ก็คือสำหรับผู้สูงอายุผู้สูงวัยผู้พิการเนี่ยนะ จะได้รับสิทธิ์สองเด้งนะครับ จะได้รับสิทธิ์สองเด้งเลยนะครับ อ่า ยินดีด้วยนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับตามที่ผมบอกไปเนาะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ รอลงทะเบียนนะครับที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ โอเคครับ ก็มาแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับผู้สูงอายุผู้สูงวัยผู้พิการนะ ยินดีด้วยครับ ได้รับสองเด้ง สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังจนถึงตรงเนี้ยนะครับ ช่วยย้อนกลับไปที่หน้าคลิปวิดีโอหน่อยนะครับ ที่มีลูกศรชี้มุมขวาบนนะครับคำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ ช่วยกดเข้าไปให้หน่อยนะครับ ถือว่าสนับสนุนทางข่าว สามทีวี นะครับ เพราะว่าก็ ทางข่าว สามทีวี ได้ทำเว็บไซต์ จัดทำเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับบทความเขียนสรุปข่าวอะไรต่างๆไว้ที่เว็บไซต์นั้นนะครับใครที่สนใจก็เข้าไปรับชมเข้าไปอ่านกันได้นะครับทำสรุปเอาไว้ให้นะครับสั้นๆเข้าไปอ่านกันง่ายๆสั้นๆนะครับ ส่วนใครที่ต้องการให้ผมอ่านข่าวให้ฟังตรงนี้อยู่ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้ต่อนะครับส่วนใครที่ต้องการฟังเนื้อหาข่าวแบบสั้น กระชับเข้าใจง่ายนะครับก็กดคลิกเข้าไปคำว่าอ่านข่าวที่นี่ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว สามทีวี มีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว สามทีวี เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว สามทีวี ต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว สามทีวี อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว สามทีวี อยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำอะไรได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว สามทีวี ก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว สามทีวี ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว สามทีวี ก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งข่าว สามทีวี ก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับวันนี้ข่าว สามทีวี มากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับแนะนำอย่าทักข้อความไปถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ